สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านข่าวดีล่าสุดแจกเงินรอบใหม่คนละ 2,000 บาทพม.เผยแจกเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์ใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเช็คเลยค่ะก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2563 ที่ผ่านมานางพัชรีอริยกุลรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะโฆษกพม.กล่าวถึงกรณีขอรับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลังจากมีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่าสำหรับการแจกเงินดังกล่าวกระทรวงมีระเบียบหลักเกณฑ์เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดของประเทศผู้ที่อยู่ในเกณฑ์อาทิผู้พิการผู้สูงอายุผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดค่ะนางพัชรีกล่าวว่าสำหรับการแจกเงินต้องมีการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่าเดือดร้อนอย่างไรและต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใดรวมทั้งต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนโดยผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ
อาทิเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อย เงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉิน หากผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้ว เห็นสมควรในการช่วยเหลือ จะจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ
โดยกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิดที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคมโดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันในทุกกระทรวงค่ะสำหรับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนและสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมจ.ได้ทุกจังหวัดหรือแจ้งมายังสายด่วนพม.โทร 1300 ของศูนย์ขอความช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะค่ะถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียมช่วยเหลือประชาชนผู้ที่เดือดร้อนที่เข้าเกณฑ์เช่นผู้พิการผู้สูงอายุผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด -19 จ่ายเงินช่วยเหลือรายละ 2,000 บาทโดยนักสังคมสงเคราะห์จะเป็นผู้พิจารณาค่ะและหากทางช่องมีข้อมูลมาเพิ่มเติมทางช่องจะรีบมาอัปเดตข้อมูลกันต่อไปนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ